อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต อุกาสะทวารัตตะเยนะกะตัง สัพพัง อะปะราธัง ขะมะถะเม ภันเต อุกาสะ ขะมามิ ภันเต พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ปาณาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปะมาทัฏฐานา เวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธัมมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวาติ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ญายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐะ ปุริสปุคคลา เอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโย อัญชลีกรณีโย อนุตตรังปุญญักเขตัง โลกัสสาติ อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อะหังนิทุกโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อะหังอนีโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชฌาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นนี้เทอญ อิทังเมมาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนตุ มาตาปิตโร ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมญาตินังโหตุ สุขิตาโหนตุ ญาตโย ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังเมครุปัชฌายาจริยานังโหตุ สุขิตาโหนตุ ครุปัชฌายาจริยา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครู อุปัชฌาย์ และอาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพเทวตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเทวา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลาย ขอให้เทวดาทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเปตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเปตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลาย ขอให้เปรตทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพเวรีนังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพเวรี ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมีความสุข อิทังสัพพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนตุ สัพเพสัตตา ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลาย ขอให้สัตว์ทั้งหลายมีความสุขทั่วหน้ากันเทอญ